ต้มหมูสามชั้นจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ช่อฟ้าสิเฮ็ดอัน เอิ้นว่าอีหยัง ที่ว่าเมี่ยงก็บ่แม่นเมี่ยงเด้ แต่มันก็สิกินแบบเกาหลีเนาะ แต่ว่ามันมีผัก มีขนมจีน มีน้ำจิ้มก็เป็นเมี่ยงก็แล้วกันเนาะทุกคนจ้า ต้มหมูสามชั้นจ้า ช่อฟ้าลืมใส่เกลือบ่นึง ก็เลยเอาเกลือมาใส่ เกลือไปเคิ่งช้อนทุกคนจ้า เพิ่มความแซ่บความนัวมาจักหน่อย ต้มหมูไว้แล้ว ช่อฟ้าก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มจ้า ล้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มมันเลย พริกค่ะ พริกนี่นับหน่วยบ่ได้เด้อ เพราะว่าสองกำมือ ฮากผักชีห้าฮากทุกคนจ้า แล้วก็กระเทียมหกกีบ น้ำปลา 2 ช้อน น้ำตาล 2 ช้อน น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนทุกคนจ้า แล้วก็ช่อฟ้าสิใส่น้ำตาลทรายแดงนำ ใส่น้ำตาลทรายแดงไปอีก 2 ช้อนจ้า ตามด้วยผงแซ่บ ผงนัว ผงมหัศจรรย์ ผงวิง ผงเอซ่า ว่าซั่นค่ะ ลืมบอกจ้า ใส่น้ำกระเทียมดองไปนำช้อนหนึ่งมื้อนี้ ที่จริงก็ใส่อันหัวมันนำก็ดีทุกคนจ้า แต่ว่าหัวกระเทียมดองช่อฟ้าบ่ได้ซื้อมา เหลือแต่น้ำก็ใส่แต่น้ำจ้า แล้วก็ตามด้วยบักนาวจ้าทุกคนจ้า บักนาวใส่มื้อนี้ใส่สามหน่วยทุกคนจ้า อันเดี๋ยวก็สิปั่นเบิ่งก่อน ขาดเหลืออีหยังก็ค่อยมาเติมเอาทีหลังหั้นน่ะนะจ้า มื้อนี้ก็สิปั่นเอา ตอนแรกว่าสิตำทุกคนจ้า ไปคิดมาขี้คร้าน ปั่นเอาง่ายดีทุกคน ขี้คร้านยกสาก ปรุงแล้วแล้วก็เอามาปั่นจ้าทุกคนจ้า ช่อฟ้าสิปั่นแบบละเอียดยิบเลยนะคะ เครื่องปั่นรุ่นนี้ก็โอเคอยู่จ้า เวลาปั่นน้ำจิ้มก็คือสุดยอด ละเอียดดีขนาด ที่จริงมันเป็นเครื่องบดหมูเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าช่อฟ้าก็มักปั่นน้ำจิ้มมันข้าวมันไก่เด้อ สุดยอดเลยจ้า ปั่นน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้เฮาเอาเครื่องออกแล้วเฮาก็จะมาซิมเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดทุกคนจ้า ขาดเหลืออีหยังบ่หั้นนะจ้า ช่อฟ้ายังบ่ได้ใส่เกลือจ้าทุกคนจ้า เพราะว่าหยัง ช่อฟ้าย้านมันเค็ม ช่อฟ้าก็เลยแบบว่าเอาน้ำปลาไปก่อน ปั่นไปให้มันละเอียดก่อน เดี๋ยวจะค่อยมาซิมทีหลังจ้า ซิมแล้วทุกคนจ้า ยังบ่เปรี้ยวปานใด ก็เลยใส่บักนาวไปอีกหน่วยหนึ่ง แล้วก็เติมเกลือไปเคิ่งช้อนจ้าทุกคนจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ กลมกล่อมอร่อยมาก เสร็จจากนั้นช่อฟ้าก็สิมายำต้นหอมค่ะทุกคนจ้า ยำต้นหอมมื้อนี้ก็ยำหลายเติบเลยทุกคน อย่าว่าเติบก็ว่าเนาะ เพราะว่าทุกเทื่อเฮ็ดกินก็สิซื้อมากำหนึ่งมันก็สิได้อยู่ดอกประมาณจักห้าแง่ง ห้าแง่ง แง่งหนึ่งมันก็สิมีอยู่สามสี่หัวนะทุกคนจ้า มันก็บ่อิ่มเลย ช่อฟ้าก็เลยซื้อมาสามกำ กำละ 10 บาททุกคนจ้า แล้วก็มีเพิ่มหอมหัวใหญ่ไปอีกหัวหนึ่ง มันรู้สึกว่าเวลากินมันแซ่บหั้นน่ะนะจ้า มันฟินดี วิธียำก็ง่ายๆเลยทุกคนจ้า ช่อฟ้าใส่ซอสฝาเขียวไป 2 ช้อน น้ำปลาช้อนหนึ่ง น้ำมันงา 2 ช้อน น้ำตาล 2 ช้อน แล้วก็ผงพริกป่นเกาหลีจ้า พริกป่นเกาหลีเด้อ อันสีมันสิบ่คันได้แดง มันสิบ่แดงปานใดทุกคนจ้า เพราะว่ามันโดนแล้วหั้น ซื้ออันมามันเป็นห่อใหญ่ แล้วบัดนี้กินบ่ทัน มันก็จะเป็นแบบ มันสิเป็นสีคล้ำๆจักหน่อย มันบ่แดงบ่สวย แต่ว่าก็กินได้คือเก่าจ้า ใส่เครื่องครบแล้ว บัดนี้ก็ขยำให้มันเข้ากันทุกคนจ้า ขยำให้มันเข้ากัน ให้น้ำมันออกจักหน่อยหนึ่ง ต้นหอมมันยุบๆโตทุกคนจ้า ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วก็เวลากินก็กินง่ายหั้นน่ะนะจ้า แต่ว่ามันขยำได้ที่แล้วทุกคนจ้า ไปน้ำลายแตกไปเด้อ มันแซ่บ มันอยาก ขยำให้มันได้ที่แล้ว บัดนี้ช่อฟ้าก็ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อนว่ามันขาดเหลืออีหยังบ่หั้นน่ะนะจ้า คันมันขาดอีหยังเฮาก็จั่งค่อยเติมเอาทุกคน ซิมบ่ค่อยนัวปานใด ช่อฟ้าก็สิเติมเป็นซีอิ๊วขาวอีกหน่อยหนึ่ง เติมแค่น้อยเดียว แต่อย่าเติมหลาย โจะจะแยะนี่ล่ะ เพราะว่าเวลากินเฮาก็ไปกินกับน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ย โคชูจังนี่ก็มันก็สิออกเค็มๆนัวๆ สิสไตล์อันเต้าหู้ยี้ก็ว่าแม่นเด้อทุกคนจ้า ยำเรียบร้อยเอาใส่จาน บัดนี้ก็โรยงาทุกคนจ้า มื้อนี้ก็คั่วทั้งงาขาวงาดำใส่คือเก่า นี่ต้มหมูสามชั้นจ้า กิมจิเฮ็ดไว้แต่มื้อก่อน ยำผัก น้ำจิ้มซีฟู้ด ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ คุณสามีขาดบ่ได้จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า มาเด้อ บัดนี้มาแซ่บๆ นำกันจ้า
กินเลย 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 แซ่บบ่
สาธยายตายเกิน
เบิ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งสิเบิดแล้ว บอกว่าสิเฮ็ดอาหารเกาหลีสู่กิน สิบ่ตำบักหุ่ง มองเมียตาเขียวเลย มาจ้ะ มากินอาหารเกาหลี อาหารเกาหลี <laughs> อันนี้ตำบักหุ่งอีสานเนี่ย เกาหลีกับอีสานบวกกัน โคชูจังค่ะทุกคนจ้ะ สามชั้นต้ม จุกๆ กิมจิใส่เข้าไป ยำต้นหอม ใส่หัวหอมนำเหมือน หอมหัวใหญ่หัวหนึ่ง ต้นหอม 30 บาท ปกติอันยำต้นหอมสิซื้อมาเทื่อละ 2 กำ 20 บาท บัดตานี้อันบ่อิ่ม บ่พอ มื้อนี้ซื้อมา 30 บาท ยำได้เต็มจานพอดี กะละมังหนึ่งเนาะ แซ่บทุกคน ดีพร้อม เพราะว่าต้นหอมมันก็เป็นสมุนไพรอยู่แล้วเนาะ ยำทีละมันงามเลย อื้อหือ มื้อหนึ่งกินใส่โคชูจังเนาะ รสชาติก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อทุกคนจ้ะ เดี๋ยวสาวฟ้าจะกินกับอันนี้เนี่ย กินเมี่ยงบ้านเรา ขอทิชชู่ โอ้ บ่แม่น ขอขนมจีนสักหน่อยหน่อยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จะเข้าปากลมบ่ แซ่บ แซ่บไปคนละแบบทุกคน กินกับน้ำจิ้มบ้านเฮานี่กะ กินกับซีฟู้ดนี่กะสิ อิหยังก่อ เผ็ดจัดจ้านเนาะ เผ็ดจัดจ้าน อร่อย ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นแบบกลมกล่อมกลมกล่อม เป็นแบบ จั่งใดล่ะ อธิบายบ่ถืกอะ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> สาวฟ้าอธิบายบ่ถืก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝนตก